ทุกคนเห็นอะไรไหมคะนั่นน่ะ เป็น เป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ เป็ดค่ะเป็ด นกเป็ดน้ำที่นี่เอ่อที่บ้านเราเขาเรียกนกเป็ดน้ำอะแต่ที่นี่เขาก็เรียกเป็ดนี่แหละค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูเอเดินมาเจอ มันมันว่ายอยู่ริมริมหาดค่ะ ดูนะคะ ทุกคนเห็นเหมือนเอไหมอะไอ้ดำๆนั่นนะคะกับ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 ใช่หมดเลยค่ะทุกคน เอไม่ได้หอยนะคะ ไม่มีหอยค่ะที่เนี่ย แต่มีนกเป็ดน้ำมีเป็ดนะคะเป็ดป้าป้าป้าเป็ดหรือห่านเป็ดค่ะเป็ด ตัวคอเขียวๆนะคะ สวยมาก อุ้ยเอว่าตอนต่อไปนะ เอต้องชวนแฟนมาดูคะน้าทะเลแน่เลยตรงนี้น่าจะมีคะน้าทะเล เอเคยมาครั้งเอมาครั้งแรกนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ดูดิ สวยมากเลยอนุสะพานข้ามทะเลนะคะ สะพาน อุ้ย ดูสิ นี่เอเดินอยู่ชายหาดนะคะ เอเอจะหากอคะน้าทะเลมันยังไม่มีมันมันยังไม่ขึ้นไงคะ มันก็เลยไม่รู้ว่า ดูสิ ทุกคนเห็นเหมือนเอไหมอะเอถือกล้องสั่นหน่อยนะคะ ไม่ได้เอาขากล้องมาค่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ดูสิ เอก็เดินอยู่บนป่าเนี่ยค่ะ ดูป่าหิน ดูป่าหินนะคะ โอ้ดูสิ ดูสิเป็ด เป็ดด้วย หงส์ด้วย เพียบเลยค่ะทุกคน คุณผัวก็ไม่ได้ปลานะคะ แกมาเที่ยวเฉยๆ มาเหมือนออกกำลังกายเดินมาสองสามกิโล เดี๋ยวนะคะ เอ๋ขอเดินดู เผื่อมี มีคะน้าทะเลอะค่ะ ฮะ
Come from Canada.
ยะโอเค แกบอกว่าเป็ดมันมาจากแคนาดานะคะ มันอพยพมาค่ะ เพราะว่าที่นี่มันร้อนแล้ว นู่นไปแล้วไปแล้วค่ะทุกคน ทุกคน เห็นไหมความเยอะของมันอะดูดิ ดูดิ ดูดิ ทุกคนเห็นไหมคะ ดูดูดูสวยมากค่ะทุกคน ดู เอ๋ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เอ๋ถ่ายไกลหรือเปล่าไม่รู้ดู ดูนะคะ เยอะมาก เป็นพันไม่รู้กี่พันนะคะ ไม่ใช่พันตัวนะ เยอะกว่า เอ๋ก็มัวแต่มาเดิน เดินดูคะน้าทะเล ไม่เจอยังไม่งอกนะคะ มันงอกน่าจะเดือนมิถุนาเนาะค่ะ ก็เลยไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะมาอีกรอบนึง ตามหา ตามล่าหาผักของเอ๋นะคะ ดู ดูนูมีอีกกลุ่มหนึ่งมีอีกกลุ่มหนึ่งดู เห็นไหมคะทุกคน เอ๋ไม่เห็นนะคะ เพราะว่าแดดเข้าตาเอ๋ค่ะ ดู แล้วก็มีเรือด้วย นู่นนู่นนู่นโอ้บินขึ้นฟ้าแล้ว เดี๋ยวไปไหนต่อหูยมันอพยพมาทีละเป็นหมื่นหมื่นนะกรุ๊ปมันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเลยค่ะมา แต่ไม่แน่ใจว่าคะน้าทะเลมันจะงอกที่แบบนี้หรือเปล่า มันน่าจะงอกสูงกว่าน้ำสักหน่อยอะค่ะ อันนี้น้ำน่าจะท่วมอะแต่วันนี้น้ำมันลงเลยค่ะ ดู เอาบรรยากาศสวยๆ วันนี้แดดบ้านเอ๋อยู่ที่สิบสี่องศานะคะ ร้อนสุด แต่ตอนนี้เอ๋เดินจนเหงื่อแตกแล้วนะคะทุกคน นู่น เอ๋อยู่ในชุดลงทะเลด้วยแหละ แต่ตัวบางนะคะ ไม่ได้ตัวหนาที่แบบไปตกปลาไม่ใช่นะคะ อีกแบบนึง แบบไม่ให้เปียกเฉยๆ โอ้โห ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน เอ๋มาเดินชมนกชมไม้ ได้สาหร่ายทะเลไปหน่อยนึงเนี่ย จะเอาไปผัดน้ำมันหอยกินค่ะ มันอร่อย โอเค ทุกคนจ๋า เอ๋ขอจบภาพสวยๆไว้ตรงทะเลนี่นะจ๊ะ รักทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่น สาวใต้ในเดนมาร์กไปก่อนนะคะ ยายเอ๋ไปละค่ะ บายบาย รักนะ จุ๊บๆ ทุกๆคน